คน สู้ไหม ถ้าลูกฝนก็ตก ราชมังคลาฝนก็ตกเทวดามีมาตรฐานเดียวไอ้มาร์คเข้าใจไหม ไอ้มาร์คหาว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยมั่วไปฟ้องกกต.ไอ้บ้าขี้แย นี่มันการหาเสียง ไปฟ้องเมียที่บ้านไป พี่น้อง ผมจะเล่าให้ฟัง11เรื่อง ฝัน11อย่างที่จะเป็นความจริง เรื่องแรก การขนส่งในกรุงเทพ รถไฟฟ้า10สาย9ปีเสร็จเร็วดีไหม สร้างเมืองใหม่ตามแนวรถไฟฟ้า ค่าเช่าพันเดียวถูกไหม ขึ้นรถไฟฟ้าเสีย20 บาทชอบไหม คนกรุงเทพมีการจราจรไม่ติดขัด เด็กไม่ต้องกินข้าวในรถดีไหม ทั้งหมดเราทำได้ ข้อ2 เพื่อไทยจะเปลี่ยนระบบรถเป็นราง รถไฟความเร็วสูง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพเชียงใหม่4 ชั่วโมง กรุงเทพหนองคาย4 ชั่วโมง กรุงเทพระยอง1 ชั่วโมง กรุงเทพหัวหิน โอเลี้ยงแก้วเดียว ทำได้ทันที6 ปีเสร็จ รถไฟรางคู่ ทำทั้งประเทศดีไหม สร้างศูนย์ขนส่งสินค้าตลอดทางพัฒนาเมืองตลอดทางเหมือนญี่ปุ่นดีไหม เราไม่ออกสตังค์เพราะจีนอยากได้จีนอยากจะผ่านประเทศไทยไปลงมหาสมุทรอินเดียให้จีนสร้างไทยใช้ กูไม่กู้ แต่จะจ่ายด้วยยางพารานี่คือวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่กู้อย่างเดียวได้ยินหรือเปล่าไอ้กอน พลังงาน น้ำมันดิบ ใช้ตั้ง 40-50% ไม่ไหวแล้วแพงหมดแล้ว อุตสาหกรรมใช้อีก 70% มากไป เอาไหม เปลี่ยนเป็นระบบรางเมื่อกี้อธิบายแล้ว ลดการใช้พลังงาน 25% จากนั้น ทำพลังงานทดแทนจากพืชเอามันสำปะหลังมาทำ9 ปีเสร็จ มันสำปะหลังส่วนหนึ่งเอามากิน ส่วนหนึ่งเอาไปทำพลังงาน ไฟฟ้า ขอพระพายเอาลมมาทำไฟฟ้า เอาคลื่นในทะเลมาทำไฟฟ้า เอาแสงแดดมาทำไฟฟ้า เอาน้ำมาทำไฟฟ้านิ้ววิเศษของพรรคเพื่อไทยจะขอพระพายเอาลมมาขอพระสมุทรเอาคลื่นมาขอพระอาทิตย์เอาแสงแดดมาขอพระพิรุณเอาน้ำมาได้ไฟฟ้าราคาถูกดีไหมครับ ประเทศไทยจะเป็นผู้นำไอทีเพื่อการศึกษา อีก9 ปี ไอทีจะถึงบ้านเรือนทุกครัวเรือนดีไหมครับ อีก9 ปีทุกโรงเรียนเรียนทางไกลได้ อีก9 ปีเกิดตำราอิเล็กทรอนิกส์ครูพัฒนา หลักสูตรของตัวเองบนเว็บไซต์ต่อไป จะเป็นตำบลดิจิตอลกดปุ๊บได้ปั๊บเจริญทันทีดีไหม ประชาธิปัตย์คิดเป็นไหม กระดาษติดครับรอเดี๋ยว
อะไรอย่างนี้เลยวะเนี่ย
เราจะสร้างเมืองในภูมิภาคสร้างเมืองหลวงในภูมิภาคเพราะกทม ใหญ่เกินไป โตเกินไป การจราจรแน่นเกินไป คนขอนแก่นอยากได้เมืองหลวงไหมครับ คนอุบลอยากได้เมืองหลวงไหมครับ คนเชียงใหม่อยากได้เมืองหลวงไหมครับ คนสงขลาอยากได้เมืองหลวงไหมครับ คนนครสวรรค์อยากได้เมืองหลวงไหมครับ อยากได้เอาไป9 ปีเศษ เมืองหลวงเหล่านี้จะแข่งกันโตแข่งกันเจริญไม่ต้องมาอยู่ในกรุงเทพอีกต่อไป ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางกลางบินของเอเชีย สุวรรณภูมิต้องขยายรับผู้โดยสารได้อีกเท่าตัวภายใน5 ปี ดอนเมืองอูตะเภาเอามาใช้ อาภิเษก เก็บดอนเมืองไว้ทำหาอะไร มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ไทยจะเป็นศูนย์กลางการเงินและการพลังงานของภูมิภาคนี้ พี่น้อง เรือมันต้องไปวิ่งที่ช่องแคบมาลากาแน่น โจรสลัด เราจะสร้างแลนด์บริดจ์คือถนนเชื่อมทางเศรษฐกิจ ทำถนนทางรถไฟ ท่อน้ำมันจากนั้นจะมีการเก็บน้ำมันเยอะแยะในเมืองไทย พวกอาหรับเจ้าของน้ำมันก็จะมาค้าขายน้ำมันในเมืองไทย น้ำมันในเมืองไทยก็ไม่แพงเราก็ได้สตังค์พี่น้องภาคใต้ไม่ต้องกลัวมลภาวะจะสร้างที่ไหนจะไปหาจะไปถามท่านสบายใจได้เงินลูกเดียวไม่เดือดร้อน พี่น้อง ฝรั่งบอกว่าน้ำแข็งละลายน้ำท่วมโลกอีก20 ปีกรุงเทพน้ำก็จะท่วม ท่วม9 เมตรท่วมแค่ไหน ท่วมถึงหลังคาอยู่ไม่ได้แต่จะอยู่ เพราะว่านี่คือกรุงเทพ จะสร้างเขื่อนกันน้ำทะเล ปิดอ่าว เขื่อนนี้จะเป็นถนนเป็นทางรถไฟ ติดกังหันไฟฟ้าทำไฟฟ้า มีคลื่นมากระทบเขื่อนเอามาทำไฟฟ้าน้ำสูงต่ำไม่เท่ากันเอามาทำไฟฟ้า ดีไหมครับ เมื่อวานจีนสร้างถนน ในอ่าวยาวที่สุดในโลก42 กิโลฉลองกันทั้งประเทศอีก9 ปีไทยจะมีถนนเขื่อนยาว90 กิโลใหญ่กว่าจีนอีก อย่างนี้ประชาธิปัตย์ทำไม่ได้ทำได้แค่สะพานข้ามคลอง หลังเขื่อนจะถมดิน เกิด เกาะใหญ่ใหม่สวยที่สุดในโลก จะมีตึก สูงที่สุดในโลก มองไปทางใต้เห็นเพชรบุรีมองไปตะวันออกเห็นพัทยา มองไปทางเหนือเห็นสุพรรณบุรีตั้งรัฐบาลไม่ต้องโทรศัพท์ควักมือก็มาแล้วพออยู่บนตึก เกาะนี้ไม่ต้องใช้ตังค์พี่น้อง เอาดินมาถม ได้มาแล้วส่วนหนึ่งให้ประชาชนใช้สอยท่องเที่ยวคนกรุงเทพจะอยู่ใกล้ทะเลที่สุด เด็กจะไปเล่นกันอีกส่วนหนึ่งขายคนรวย ให้มีบ้านอยู่อีกส่วนหนึ่งให้ฝรั่งเช่า ได้เงินมาเหลือเฟือไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเงินที่เหลือเอาไปทำระบบชลประทาน ประชาธิปัตย์คิดอย่างนี้เป็นหรือเปล่าเว้ย คนไทย จะเป็นศูนย์กลางของ ทางด้านสุขภาพ พี่น้อง5 ปีที่แล้วฝรั่งมาเมืองไทย1 ล้านคน ปีที่แล้ว2 ล้านคนนำเงินมา 65,000 ล้าน อีก9 ปีจะทำให้มา5 ล้านคนเอาเงินมา 250,000 ล้านบาทมากไหมครับ เงินเหล่านี้เป็นของประชาชนหมดรัฐบาลไม่เอา รัฐบาลข้างหน้าของเราได้เงินเท่าไหร่นี่อะไรที่ประชาธิปัตย์ทำกูไม่ใช้ จะเอามาใช้พัฒนา พี่น้องครับไทยจะเป็นครัวโลก ประเทศไทยจะผลิตอาหารเลี้ยงโลก เราจะส่งออกให้ได้ 1.5 ล้านล้านบาทมากกว่าปัจจุบัน4 เท่า จะมีร้านอาหารทั่วโลก 20,000 ล้าน ต่อไปฝรั่งจะต้องพูดไทยเพราะว่าเวลาไปสั่งอาหารเมนูเป็นภาษาไทย พี่น้องไทยจะเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนา ในโลกนี้ มีคนนับถือพุทธศาสนา600 ล้านคนในปี2 ปี จะสร้างเวชนียสถาน ในเมืองไทยที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานไม่ต้องไปไกล สร้างในเมืองไทยที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไหนดีมากระซิบบอกด้วยครับ วัดทุกวัดจะสอนนั่งสมาธิ เพราะว่าคนไทยก็ชอบฝรั่งก็ชอบ จะสอนนั่งสมาธิ อภิสิทธิ์หลังจากที่ตกกระป๋องไปแล้วจะได้เป็นเด็กดีสักทีหนึ่งครับ จะได้พูดไม่โกหกครับ พี่น้องครับ ประเทศไทยจะก้าวจะเจริญแบบก้าวกระโดด เราจะขับเคลื่อนด้วยความชาญฉลาดด้วยความคิดทางยุทธศาสตร์ เราท่านจะค้นหาตัวเองว่าเก่งอะไรเด่นอะไรอะไรเก่งเอามาใช้ พวกผมนำโดยคุณยิ่งลักษณ์ จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความหวัง เปลี่ยนความหวังให้เป็นความจริง เปลี่ยนความจริงให้เป็นความเจริญของประเทศนี้พี่น้อง เราจะเคารพประชาชนความสุขของท่าน คือลมหายใจของพวกผม พี่น้อง มือซ้ายผมทิศตะวันตก พระอาทิตย์เริ่มอัสดงแล้ว เวลาของประชาธิปัตย์หมดแล้ว เวลาของอภิสิทธิ์หมดแล้ว ประเทศนี้เสียหายไปมากแล้วพอที่ลาก่อนอภิสิทธิ์ มือขวาของผมทิศตะวันออก อรุณกำลังมา พระอาทิตย์กำลังขึ้น เวลาของพรรคเพื่อไทยมาแล้ว เวลาของคุณยิ่งลักษณ์เริ่มแล้ว ประเทศไทยจะรุ่งเรือง ประชาชนชาวไทยจะมีความสุขมีเงินมีศีลธรรมมีจริยธรรมสุดท้าย พระอาทิตย์กำลังขึ้น ไม่มีอำนาจใด จะมาหยุดพระอาทิตย์ดวงนี้ได้เพราะพวกท่านหนุนเราอยู่ แสงสว่างกำลังมา ตื่นเถิดคนไทย ไปเลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเป็นรัฐบาลของท่านเพื่อความเจริญของทุกๆคนขอบคุณมากครับ